ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ และสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะกะดาก็ มีสิ่งดีๆมาฝากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอยู่ฟังกะดาตรงนี้ วันนี้ตอนนี้นะคะ ค่ะ กะดามีกฎของความก้าวหน้าสองกฎ สองข้อเท่านั้นที่จะมาฝากทุกๆคนนะคะ กฎข้อที่หนึ่งก็คือ ต้องคิดปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอนะคะ ถ้าหากว่าเราประเมินตัวเองเนาะในฐานะหน้าที่อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของคนเป็นแม่ เออวันนี้เราดูแลลูกหรือยัง อาหารการกินของลูก การเรียนของลูก หรือ หรือกิจกรรมของลูกต่างๆเนาะ เราก็ต้องคอยติดตาม แล้วก็ดูซิว่าวันนี้เรามีเรื่องอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงบ้าง เราก็ต้องปรับปรุงตลอดเนาะในฐานะของคนเป็นแม่ คนเป็นภรรยา เราก็ต้องดูซิว่าวันนี้เราดูแลสามีในเรื่องใดบ้าง เรียบร้อยดีไหม มีอะไรจะต้องเอ่อ ปฏิสัมพันธ์กันบ้างเนาะในทุกๆเรื่องราว เอ่อ ในเรื่องของการงาน เรื่องของที่ต้องดูแลลูกร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ต้อง ก็ต้องมานั่งทบทวนตัวเอง เรื่องของหน้าที่การงานที่ทำงานของเรา เรามีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง วันนี้มีจุดไหนบ้างที่เราจะต้องอืมพัฒนาหรือปรับปรุงเนาะ ไม่ว่าวันนี้เราจะต้อง ส่วนกาดาก็จะชอบทำลิสต์เนาะว่าเรามีงานอะไรที่ต้องทำภายในวันนี้ หรืองานอะไรที่ยังไม่ต้องรีบอะไรเงี้ย เราก็จะลำดับเนาะ เพื่อที่เรารู้แล้วเราก็โอเคให้โอกาสตัวเองที่จะปรับปรุงทุกวันนะคะ แล้วก็เออในหน้าที่เป็นลูกเนาะ วันนี้ได้ติดต่อพ่อแม่หรือยัง ได้คุยกับพ่อแม่บ้างหรือยังเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องคอยปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเอ่อเนาะในทุกๆหน้าที่ที่เราต้องมีในที่เราที่เราที่เราต้องรับผิดชอบนะคะ กฎที่สองข้อที่สองก็คือ ถ้าคิดว่าตัวเองดีแล้ว ก็กลับไปดูข้อที่หนึ่งค่ะ มีเพียงสองกฎแค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนที่เขารวยแล้ว เขาก็จะรวยรวยยิ่งขึ้น คนที่เขาเก่ง เขาก็จะเก่งยิ่งขึ้นเออหรือบางคนนะคะบอกว่าก็ตอนนี้ ทำงานเป็นแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดเนาะเราแล้วเราจะคิดยังไงให้มันก้าวหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็มีลู่ทางหลายทางที่โลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะบางทีอ่ะเราก็ต้องคิดทบทวนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากเดิมที่เราเคยมีเนาะอย่างเช่นเราเคยขายปกติไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนตอนนี้เรื่องของโซเชียลหรือว่าเรื่องของออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก การค้าขายแบบปกติ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้น การปรับปรุงตัวเองในกฎข้อที่หนึ่งก็คือ คือการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแนวแนวทางเดิมๆที่เราเคยทำอะไรเดิมๆเราเคยทำตลอดผลลัพธ์มันก็ต้องเดิมๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนค่ะต้องเปลี่ยนหาแนวทางอื่นสิมันมีแนวทางไหนบ้างคิดออกนอกกรอบหรือนอกจากสิ่งที่เราเคยทำเคยเดิมๆเนี่ยมันก็ต้องมีนะมันต้องมีแต่ต้องบางทีก็ต้องใจเย็นเนาะเราก็ต้องอยู่ให้ไงๆให้เรามีความสุขทุกๆวันกาดาชอบมากคือไม่ว่าจะทุกข์จะสุขเราก็ต้องมีความสุขให้ได้เนาะช่วงทุกข์ก็ต้องทำให้จิตใจมันสุขให้ได้หวังว่าคลิปวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนแล้วก็ถ้ามีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้กาดาด้วยนะคะแล้วก็มาฟังกาดาให้สิ่งดีๆแบบนี้อีกบ่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์